พี่น้องเอ๋ย อันว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก บ่ห่อนแหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเรากินข้าว เรากินเราก็อิ่ม บ่ห่อนไปอิ่มท้องเขาพู้นผู้บ่กินซั้นแหล้ว ทรัพย์สินคือบุญนี้บ่ห่อนมีคนลัก บ่มีโจรมาหลอยญาดเอาไปได้ บุญที่เราทำไว้บ่มีสูญเสียเปล่า สิติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ คอยค้ำล้ำชู สิช่วยหนุนช่วยยู้ อุ้มชูให้ลอยล่อง คือจั่งเรือล่องน้ำลอยข้ามแม่นที